Welcome back to the channel, you're with Luke and me. Now there's this very controversial song that was released in Thailand late 2018, I think. The name of the song is ประเทศกูมี, and that translates roughly to my country has, or my country's got. So in the song, they're just talking about what their country have. My country has bad this, bad that, and it's just jab, jab, jab against their country. And the new generation, and they're speaking on what they can see and what the changes probably they want in their country. Now, my Thai isn't the best. Put Thai nit diao cup. So help me noi. I love rap music. I love Eminem and Jay-Z, 50 Cent, Dr. Dre. I love all these guys, and this song is just going to blow my mind. I know, I'm just going to love this. I know it. So please like the video, subscribe if you enjoy this, and let's just keep this rolling, guys. Enjoy. Let's go. Got subtitles of this video too. Might help me a little bit.
พวกคุณแม่งรู้เว้ย
What don't we know?
ว่าประเทศเหี้ยนี่แม่งมีอะไร
Tell me.
เดี๋ยวพวกผมทั้งหมดจะเล่าให้ฟัง
Tell me.
ประเทศที่เสือดำหน้าขมำเพราะไลเฟิลประเทศที่พามแต่ศีลธรรมแต่อาชญากรรมสูงกว่าไอเฟลประเทศที่กฎหมายไม่สู้พระธรรมหรือไบเบิลประเทศที่คนดีๆมีไม่สดุดีเป็นไอดอลประเทศที่ตุลาการมีบ้านพักบนอุทยานประเทศที่ใจกลางกรุงกลายเป็นทุ่งสังหารประเทศที่ผู้นำทานอิฐทานปูนเป็นของหวานประเทศกูมีประเทศกูมี
My country.
ประเทศไร้คอร์รัปชันที่ไม่มีการตรวจสอบ ประเทศที่นาฬิการอม
I really see in his eyes he was meaning everything he said. It was jing jing in here. Jing jing. Let's go back. Let's take it back.
ประเทศที่ตุลาการมีบ้านพักบนอุทยานประเทศที่ใจกลางกรุงกลายเป็นทุ่งสังหารประเทศที่ผู้นำทานอิฐทานปูนเป็นของหวานประเทศกูมี
My country.
ประเทศกูมี
Oh, yeah.
ประเทศไร้คอร์รัปชันที่ไม่มีการตรวจสอบ ประเทศที่นาฬิการอมตเป็นของศพ
Oh.
ประเทศที่มีสภาเป็นห้องนั่งเล่นของนักรบ ประเทศที่เขียนรัฐธรรมนูญให้กองทัพใช้ตีนลบ ประเทศที่ศิลปินวางท่าเป็นขบฏ ประเทศที่ขบฏเจออำนาจรัฐและหัวหด ประเทศที่ขบฏเดินตามรัฐเป็นฝูงมด ประเทศกูมี ประเทศกูมี
ประเทศที่มีคนใส่สูทเวลาที่เขาพูดปากเขาว่าเราตาขยิบคนจนวิ่งตามนโยบายต้องตายเพราะไม่มีบัตร30ประเทศที่รวยอำนาจเลยจับเสือป่ายังกับลาดิบจับมือใครดมไม่ได้ก็เอาเป็นว่างั้นกูไม่ผิดประเทศที่ฆ่าคนตายถ้ามีเงินก็ช่วยคดีประเทศที่กดยืดได้ซะยิ่งกว่าแขนลูฟี่คนแซงพูดจงทำดีจงทำดีประเทศกูมี
ประเทศที่ปลายกระบอกคอยจ่อที่ปลายกระเดือกประเทศที่บอกเสรีแต่ดันไม่มีสิทธิ์เลือก
Scary กลัวนะครับ กลัวมาก กลัวกันมากๆมาชอบมากมาชอบมาชอบมาชอบไม่เอาไม่เอาไม่เอามาชอบ Bye bye bye. Let's go go go.
รีแต่ดันไม่มีสิทธิ์เลือก ประเทศที่ด่าไม่ได้ทั้งที่ติดที่ปลายเหงือกประเทศที่สิ่งที่มึงทำผู้นำจะส่องตามเสือกประเทศที่อธิปไตยถูกยึดไว้ด้วยคนสถุนประเทศที่มึงจะต้องเลือกจะองค์ความจริงหรือองค์กระสุนประเทศที่ขุนกินเบี้ยมีเหี้ยและยิงเป็นฝูงประเทศกูมี ประเทศกูมี
Yeah. ประเทศที่รัฐบาลไม่มีใครกล้าลบหลู่ประเทศที่
What? I see why he covered his face. I know why he come. He go. Someone come after him, ใช่ไหม Come get him. Whew. He put government jab, put จริงใช่ไหม
มีกฎหมายไว้ให้ตำรวจข่มขู่ประเทศที่คนมีความคิดต้องพากันแซงว่าหลับอยู่ หรือถ้ามึงไม่อยากอยู่ถ้าเกิดเขาบังคับมึงก็ต้องอยู่ ประเทศที่คนไม่อ่านหนังสือโดยเฉพาะผู้นำประเทศที่บอกให้อยู่เฉยๆถ้าไม่อยากนอนเรือนจำประเทศที่คนมีเยอะทุจริตแค่ไหนก็รอดทั้งวันประเทศกูมี ประเทศกูมี
ประเทศที่พรรคการเมืองแม่งเสือกแบ่งเป็นสองขั้วประเทศที่พลเมืองในเมืองแม่งถูกแบ่งเป็นสองข้างประเทศที่คนแม่งตายตายตายในม็อบทั้งสองขั้วประเทศที่คนแม่งกลัว
Die die กลัวกลัว
กลัวกลัวทหารทั้งสองข้างประเทศที่4 ปีแล้วไอสัตว์แม่งยังไม่เลือกตั้งประเทศที่เส
Country freedom จริงเหรอ You tell me what to do. ไม่ใช่ freedom ไม่ใช่ freedom.
รีไอสัตว์แม่งบอกว่ากูน่ะเลือกได้ ประเทศที่เลือกนายกต้องให้ทหารมาเลือกให้ ประเทศกูมี ประเทศกูมี
ประเทศที่งบประมาณเกินค่าประมาณ ประเทศที่อุกฉกรรจ์มีเงินคอยซุกตามบ้านข้าราชการ เป็นประเทศที่ผู้นำค่อนข้างจะน่ารำคาญ ประเทศที่มีกฎหมายแต่ใช้ปืนกลล้มหน้ากระดาน ประเทศที่คนยังสุขสำราญแต่ใช้ชีวิตอยู่ในกะลา4
จริง
ปีผ่านไปภายใต้บาทาไม่มีใครเดินข้างในสภา ประเทศที่แม่งน่าเอือมระอาที่ไม่ต้องบอกก็รู้ดี ประเทศกูมี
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 โอ้
ประเทศที่มีทุกสิ่งยกเว้นหนึ่งสิ่งคือสามัญสำนึกขับเคลื่อนฟันเฟืองด้วยเงินตราเหมือนเป็นคาถาสารพัดนึกเนิ่นนานจนตกผลึกอัดแน่นเป็นเพชรที่ส่องประกายความชั่วบูชากันเป็นฝูงลิงแต่แท่งศิลาของความเห็นแก่ตัวมัวเมาจนไร้สมองที่โง่เขลาจนไร้กันตอบสนองเพิกเฉยต่อความถูกต้องปล่อยให้สัตว์ชั่วเนิ่นนานยิ่งยิ่งพยองปกครองทุกสิ่งด้วยความมืดและความกลัวประเทศกูมี ประเทศกูมี
โอ้
พวกคุณพร้อมยัง ถ้าพวกคุณพร้อมก็ชูนิ้วกลางให้พวกแม่งแล้วเดินมาด้วยกันกับเรา
ประเทศที่ดีจังแบบว่าโคตรจะจีรังลุงโลดไม่ยั่งยืนโดนรัฐเอาเปรียบมีคนที่เกลียดจนล่ำลือประเทศโดนคว่ำบาตรแล้วมีคนลำบากทุกย่านเดินประเทศในล่างมารมีรัฐประหารต้องทนและกำกืนประเทศที่ลั่นปืนใส่ผู้ชุมนุมในค่ำคืนประเทศออกกฎหมายแต่ไม่ศักดิ์สิทธิ์จิบหายแล้วบ้านเมืองประเทศที่ตั้งตาขยายพันธุ์แดงงบไปมากเปลืองประเทศกูมี
โอ้ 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 Shit.
ประเทศกูมี
อะไร
ประเทศที่มีความสามารถเสกกฎหมายกลายเป็นข้ออ้าง ประเทศที่ประชาชนแต่งกายด้วยความหวังเป็นท่อนบนและมีความจนเป็นท่อนล่าง
Oh.
ประเทศที่ดูแล้วมันหูตึงจึงไม่ได้ยินประชาชนใน ช่องว่างประเทศที่
They can't hear you. They don't hear you. ไม่ยิน Let's go.
ต่างคนก็ต่างบอกต่างก็ชอบรับฟัง ประเทศที่เก่งบัญชีในข้อสอบ ต่างก็แย่งกันตอบ เพราะต่างชอบนับตังค์ประเทศที่ใส่สัญญาหลอกหลอกเป็นกระสุนหลอกกระบอกสร้างระบอบหลอกบอกให้รักมัน ประเทศที่แจกเก้าอี้เป็นคำตอบคงดูออกเราชอบนั่งนับวัน ประเทศกูมี ประเทศกูมี ประเทศกูมี
Strong, strong song. พูดเจ็บมากพูดเจ็บพูดจริงใช่ไหม Everyone's government has a little bit of bad. We wish the governments would change to be like us, like we want. They don't listen to us, mate. They don't listen. Know what you believe in. Trust what you believe in. Stay strong. Thank you for watching. That was awesome. I love this. If you know more songs like this, please let me know in the comments. Like, subscribe. See you later.